วันนี้อยู่กับระพีพัฒน์ฟาร์มนะคะทุกคน ฟาร์มแพะวัดสระเนินพระรามจังหวัดชัยนาทนะคะ วันนี้จะพาไปชม แพะ พื้นเมือง อันนี้เพิ่งเอามาใหม่นะคะคอกนี้ มีแบ่งขายด้วยนะคะเนี่ยคอกนี้ใครสนใจติดต่อสอบถามได้นะคะ มีทั้งแพะท้อง ท้องอ่อนท้องแก่ แม่ลูกอ่อน ท้องใกล้ออกแล้วก็มีนะคะ สนใจสอบถามได้นะคะเนี่ยเดี๋ยวจะทิ้งเบอร์ ทิ้งเบอร์ทิ้งเฟซไว้ให้นะคะ อันนี้แม่ลูกอ่อนนะคะเนี่ยเอ้ยแม่ลูกติด ก็ลูกอ่อนแหละ ส่วนตัวนี้ ท้องแก่นะคะ ใกล้ออกแล้วอีกไม่กี่วัน นี่ ตัวนี้นะคะ
เขาลม ลมลม
ตัวนู้นท้องแก่แล้ว เขางมงม คาดว่าน่าจะแฝดนะคะ ตัวนี้นี่
ว่าไม่ใช่ เดี๋ยว
สวยๆทั้งนั้นเลย มีแบ่งขายค่ะ
ตอนนี้ก็เดือนสองเดือน นะครับ
อันนี้กำลังกินอาหารเย็น ข้าวโพดปั่น ผสมลำ แล้วก็ผิวถั่ว
ก็ยังไม่ออกแล้วใช่ไหม ยังไม่ออกลูกเลยค่ากัน
อืม
ไม่ใช่ตัวนี้เนี่ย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 
ออกแล้วแหละ
แต่ตัวเนี้ยอีกเดือนสองเดือนนะ
อันนี้ก็แม่ลูกอ่อน ลูกแฝดนะคะเนี่ยคู่นี้ สวยๆเลย ถ้าสนใจเข้ามาแวะชมได้ค่ะที่ ฟาร์มนะคะระพีพัฒน์ฟาร์ม พิกัดอยู่ วัดสระเนินพระรามจังหวัดชัยนาทนะคะทุกคน เข้ามาแวะดูแวะชมกันได้ค่ะ
นี่นะตัวนั้น
อืม
ที่ดูนมมันเลย หลายเดือนเลยนะสองสามเดือนเลย นมยังไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ นี่ก็สี่ห้าเดือนนะตัวนั้น
อันนี้ก็อีกประมาณสองเดือนสามเดือนก็น่าจะออก
เพราะนมไม่ค่อยใหญ่ ทำให้มันเป็นไส้ น็อตอันไหน ไม่แน่ใจคิดถึงได้ตัวนั้น อันน็อต
ไม่ยอมลงไปกินอาหารอันนี้ นี่ตัวนี้เพิ่งทับไป เมื่อวานนะคะ ทับเลือดร้อยไป แพะพื้นเมืองราคาแบ่งเลี้ยง สนใจเข้ามาดูได้ค่ะ
แม่เขาดูจับลงมาให้เขาดู
เออมาเลยดูที่ลิ้นเลย ฮะ ไหลรูไง เนี่ย เสียที่หายเสียหาย
ค่ะ แล้วก็ที่ฟาร์มมีข้าวโพด ผิวถั่วนะคะ แล้วก็ ผิวถั่วป่นผสมรำขาย อาหารแพะอาหารวัวมี
เนี่ยลูกคุณหนุ่ม
เข้ามาสอบถามได้ค่ะ อาหารแพะจะเป็นแบบนี้ อันนี้จะเป็นผิวถั่ว ส่วนนี้จะเป็นข้าวโพดนะคะ ข้าวโพดปั่น ข้าวโพดบด ส่วนนี้จะเป็นลำ ผสมผิวถั่วป่นนะคะ
อย่าไปขวางเขา
ค่ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ที่ฟาร์มด้วยนะคะทุกคน สนใจเข้ามาติดต่อได้นะคะ ขอดูได้ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย